สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นแมปฟิปนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเล่นนะครับ เพิ่งมาเคยเล่นตอนนี้ ผมขอลองก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะขั้นด้วย Lazy World ก่อนถ้าแมปฟิปต่อไปปุ๊บ ก็จะเอายาวๆเลย ให้ผมขอ บอกอย่างนึงนะครับ ผมอัดตอนกลางคืนพากย์ตอนกลางคืน เลยต้องเสียงเบาๆครับ
I just wanna speed,
กดเอากดผิดอีก แว่ อ๋อ หลุดได้ไง
I don't wanna stop now.
กด ปึ๊บ
I just wanna keep moving forward.
เอา ปึ๊บ เขย่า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  เขย่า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  เขย่าเขย่า เขย่ารัวๆตอนนี้ กำลังเทรด
I don't wanna go out.
อยู่
I just wanna stay in with you.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ย
In with you. 'Cause everyone is so loud.
ตอนนี้ใกล้ได้แล้วตอน นี้
I just want a little bit of peace and quiet.
โจรกำลังจัดการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Keep it quiet.
เฮ้ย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 
Give me a sense of direction.
ย่า กล่อง ตกปลาทำไมได้กล่อง
Give me some time for introspection.
แป๊บนึงแป๊บนึงพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้กดอะไร
'Cause I need to keep on going. I need to keep on going.
อ่ะ
I need to be a forward thinker.
โอเค ตกอีกรอบ โอ้ย ตกอีกรอบ
Don't give me what I want.
โอ้จ้า โอ้ เขย่า
Just give me what I need.
เขย่ากดไปเรื่อยๆ
I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want. Just give me what I need, and I'll be out of your way.
เอ้า ทำไมหลุดอ่ะ เขย่า เขย่าเขย่าเขย่า
Give us a sense of direction.
ไม่ชำนาญเลยทำคลิปแค่2 นาที
Give us a chance to be introspective.
3.5 วิ เพราะว่าไม่ไหว
'Cause I need to keep on going. 'Cause I need to keep on going. I need to be a forward thinker.
แป๊บ นึงแป๊บนึงโอ้ย ผิดเลย อ่ะงั้นผมเดี๋ยวผมขอเวลาไปเล่นก่อนนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วก็บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม